จังหวัดนครนายก สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในฐานะเลขานุการของคณะทำงานพิจารณาความเหมาะสมในการดำเนินงานโครงการก่อสร้างอ่างเก็บในเขตพื้นที่มรดกโลก กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาความเหมาะสมในการดำเนินงานโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองมะเดื่อ ที่ห้องประชุมขุนด่านชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดนครนายก นางสุพร ศรีนรินทร์ ที่ปรึกษาด้านการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รักษาราชการแทนรองเลขาธิการกปร.ประธานการประชุมหารือ นายสุภรัตน์ อินทราวุธ ผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการพื้นที่ที่หนึ่ง ในฐานะคนทำงานและเลขานุการคณะทำงาน ดำเนินการประชุมผู้แทนจังหวัดนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของจังหวัด อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นำเสนอข้อมูลความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่และข้อจำกัดในการใช้พื้นที่ก่อสร้าง โครงการอ่างเก็บน้ำคลองมะเดื่อ ผู้แทนกรมชลประทานนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองมะเดื่อ พร้อมนำเสนอทางเลือกที่เหมาะสม นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายพิเชษฐ์ ปานพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย นายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังข้อเท็จจริง ข้อเสนอแนะและข้อคิดเห็นจากผู้แทนกรมชลประทาน ผู้แทนกรมอุทยาน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้นำชุมชน ตำบลสาริกา ตำบลหินตั้ง ภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ให้ข้อเสนอแนะและข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อเป็นข้อพิจารณาของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้ได้รับประโยชน์ ผู้ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองมะเดื่อ ตลอดจนภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สำรวจผู้ได้รับผลกระทบในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ โดยเฉพาะเน้นตรงพื้นที่ป่าที่อยู่ในพื้นที่มรดกโลกและพื้นที่ลุ่มน้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ไร่ เพื่อเป็นข้อมูลในการพิจารณาดำเนินการก่อสร้างต่อไป
ในที่ชดเชยตรงนี้ได้ยังไง ทุกบาทนี้นะครับอันนี้ในส่วนของพื้นที่นะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.